เบิ่งนกหากินแมลง นกน้อย นกซุมนี้ล่ะมันเคยมาเฮ็ดรังอยู่ต้นโมกมันเนาะค่ะเนาะ กลับคืนมาอีกแล้ว อีกสามตัวไปไสบุ เห็นตัวเดียวหนึ่ง สามตัวไปทางใดบุ มื้อนี้เห็นตัวเดียวหนึ่ง อีกคู่กันคือบ่มา คือมาตัวเดียวเนาะนี่เนาะ ไปไสเนาะอีกตัวหนึ่งเนาะ ตอนนี้ก่อนเด้อค่ะเด้อ อยู่รอดปลอดภัยเบิดซุคน อยู่ดีสำบาย ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่ามี ไปทางใดก็อย่าลืมใส่แมส ขอบคุณทุกกำลังแรงใจ ขอบคุณทุกการติดตาม ป้าเดือนจบคลิปไว้ส่ำนี้ก่อน หวัดดีค่ะ